<laughs> สวัสดีครับคุณเจอินดี้นะนี่แฟนคุณเจ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่เสือ
แม่เสือเสือสมิงเสือโคร่งหรือว่า
เสือสมิง
ที่รัก
ที่รัก
โอเค แฟนเจค่ะ ก็มาถึงสมุยเนาะเราก็คุยกับเขามาได้ก็ เท่าไหร่นะ
3 เดือนแล้ว
ตลกแล้วในท้องแล้วป่านนี้ นะ ป่านนี้ ท้อง3 เดือนแล้ว ก็คุยกันวีคอลกันมาเดือนหนึ่งนะคะเดือนกว่าๆนิดๆแล้วก็ ตัดสินใจเก็บตังค์เก็บหอมรอมริบ
จะแต่งงานค่ะ ปีหน้า
<laughs> มาหานาง ก็กว่าจะมาได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปฝากเพื่อนที่สนามบินดอนเมือง จากนั้นก็ อะไรวะพอมาถึงลงขึ้นเครื่องบิน เสร็จปุ๊บ เราต้องมาต่อรถตู้ ขึ้นรถบัสลงเรือเฟอร์รี่ ขึ้นเรือโอ้ยสารพัดเหนื่อย
แล้วก็เดินแล้วก็หลงด้วย
แล้วก็เดินแล้วก็หลงแล้วก็หงุดหงิดไปหลงอยู่ในเซ็นทรัลเนาะ
แล้วก็หิวแล้วก็เป็นลม
<laughs> ก็อย่างว่าแหละความรักใหม่ๆใครๆก็ มีความสุขกันทั้งนั้นนะเนาะก็อยากเห็นเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ว่า อาจจะเพิ่งเริ่มจะมีความรักใน Facebook เนาะในโลกโซเชียลก็ขอให้รักกันนานๆเจก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ลองดูรักครั้งใหม่
ได้เดือนหนึ่ง
1 เดือนแล้ววันที่25นี่ครบ1
ไม่
เดือนอะไรนะ ทำไมเปล่าไม่มีอะไร <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะ อันนี้ก็บ๊ายบายจุ๊บที
ถ้ายังคบกันอยู่ <laughs>
ครบอยู่แล้วไม่ยอมเนี่ยแบบเนี้ย เซ็กซี่เกินไปละ <laughs> บ๊ายบายค่ะที่รักบายจุ๊บที <laughs>